เอาวันนี้ออกอากาศตอนแรกแล้วเป็นไงบ้างครับพี่โอ
ครับก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับ <laughs> คือมันมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเราตื่นเต้นทุกวันจริงๆอะเพราะว่าแบบเราค้นพบอะไรใหม่ๆเนาะทุกวันที่ถ่ายอะไรเงี้ยทุกวันที่ตัดแล้วแบบเออพอยิ่งใกล้ใกล้ถึงวันที่งานมันจะสำเร็จเมื่อไหร่อะมันก็ยิ่งแบบตื่นเต้นเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่เหน็ดเหนื่อยอยู่เนาะ
เหนื่อยฮะ
สำหรับโปรเจกต์นี้
เรื่องเหนื่อยไม่เหนื่อยต้องถามน้องๆด้วย
พี่โอน่าจะเหนื่อยกว่าครับ
เออค่ะใช่
เอาความรู้สึกแต่ละคนอะแบบ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างมา
เช่นกันครับ ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกๆคนจะได้ดูไปพร้อมๆกันแล้ว แล้วเราก็ตั้งตารอดูสำหรับ อี พี หนึ่งเหมือนกันครับ
ตูล่ะคะลูก
เหมือนกันค่ะ ตื่นเต้นจะก่อนดูหลังดูยังไงก็ตื่นเต้นตลอดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่าน feedback ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
พี่ไหนลูกเอ้า
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่แบบพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนก็คือตั้งใจทำมากก็ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
มาน้องวิน
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับ <laughs> พูดไปหมดแล้วครับก็ก็นั่นแหละครับ ดีใจครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งทีมงานเองนักแสดงเองทุกๆคนเองคือตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากครับ ก็วันนี้ทุกคนจะได้รับชมพร้อมๆกันแล้วครับ
นานี้
อันนี้ต้องไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะต้อง
อืม
ไป
เอาจริงๆผมจะพูดแบบวินเลยครับ แต่ใช่ครับมันมันแน่นอนอยู่แล้วครับมันตื่นเต้นมากๆครับ เพราะพวกเราก็ตั้งใจทำกันมาเป็นปีๆอะครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้ได้มารับชมได้รับชมสักทีครับ
อืมครับ
อ่ะน้องดิว
น้องดิวลูก
ก็มีความสุขมากเลยครับแบบ อี พี แรกออกอะไรเงี้ย
ตื้นตันใจไหม
ตื้นตันมาก ก็เรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยครับสำหรับผมนะ
ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะยังไงมันก็มีหลาย อี พี อะอยากให้ทุกคนติดตามครับ
กดดันไหมคะกับโปรเจกต์ยักษ์ขนาดนี้แล้ววันนี้คือแบบคนจะได้เห็นโปรเจกต์นี้แล้ว
ผมก่อนเลย
เดียวเลยค่ะ
ครับผม ก็คือคือความกดดันมันอยู่ตั้งแต่ต้นโปรเจกต์อยู่แล้วอ่าฮะแต่ถามว่าถ้าเกิดวันนี้รู้สึกกดดันไหมอ่ะไม่ได้รู้สึกกดดันมากขึ้นนะเออมันมันเป็นวันที่ เหมือนเราเรารู้สึกเราเราตื่นเต้นที่จะให้คนดูได้เห็นมันได้แล้วอะฮะ
ครับ
เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราภูมิใจกับงานชิ้นนี้เออแต่ว่าใช่ครับความกดดันมันก็ยังห่ออยู่ตลอดตั้งแต่รุ่น <laughs> ตั้งแต่เริ่ม ครับผม อืม
ใน part ของนักแสดงกดดันกันบ้างน้อยแค่ไหนคะตัวแทนก็ได้เลยดูก็ได้น้องตูอ่ะ
ค่ะก็ก็กดดันเนาะเพราะว่าเราก็ทำมันเป็นเรื่องที่ทำมาหลายเวอร์ชันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จนตอนนี้ก็เหมือนเป็นเวอร์ชันของประเทศ เราก็เหมือนต้องมีคำว่าไทยแลนด์แปะอยู่อะไรแบบนี้ ใส่สายสะพายไทยแลนด์ก็ก็กดดันค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนแบบตั้งใจทำเต็มที่มาก พอพอได้ถ่ายไปแล้วก็คิดว่าคนดูก็น่าจะเห็นความตั้งใจตรงนั้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากให้คนดูที่แบบดู F โฟร์ Thailand แล้วได้อะไรกลับไปคะพี่
โอ้
หลายประเด็นเลยครับ เอ่อจริงๆ พอมันเป็นเป็นสิบหกตอนนะฮะเราก็ตอนเราทำบทเราก็ใส่ detail เยอะเหมือนกันเออมันมีประเด็นหลายประเด็น แล้วก็ message หลาย message ที่เราอยากจะสื่อสารนะอ่าแล้วก็ก็หวังว่าคนดูจะได้รับทุกๆ อันที่เราทำไป ครับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเด็นหนักๆ แต่ว่ารวมไปถึงความสนุกสนาน ความฟิน ความตลก ความ comedy มีครบนะฮะ เอ่อค่อนข้างใส่ไว้แบบทุกทุกเฉดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แน่นอนว่าทุกๆ ตอนมันจะสนุกไม่เหมือนกันเลย
ครับ
เออก็อันนี้ฝากติดตามเลยนะครับผมในทุกๆ ตอนฮะต้องดูสดด้วยนะฮะ
เออ
ครับผม
หัวหน้าแก๊งนะคะ อยากให้แฟนๆ
ครับก็อยากให้อยากให้อยากให้คนที่ดูทุกคนได้รับความสนุกนะครับอย่างที่พี่โอบอก เราเวลาคนถามผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวไหนผมตอบไม่ถูกนะครับเพราะมีทุกรสเลย
จริงค่ะ
แอคชั่นดราม่าเอ่อ comedy อะไรมีทุกอย่างเลยคิดว่าคนดูที่ได้ดูทุกๆ ตอนหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยจะต้องได้รับความสนุกทุกๆตอนแน่นอนครับ
ครับ
อ่ะวินแล้วลูก
อ่ะผมด้วยเนาะ
ด้วย
ครับ ก็เช่นกันครับ คืออยากให้ทุกคนรอติดตามครับ เพราะว่าทุกคนทุ่มเทจริงๆครับแล้วก็ทุกๆซีนคือเรามี detail ทุกอย่าง อยากให้ทุกคนติดตามมากๆเลย เพราะว่าคุณพลาดไปซีนเดียวตอนเดียวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วครับ
เฮ้ย
ถามทางพี่โอค่ะ F โฟร์ Thailand เราจะได้เห็นความพิเศษความแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นๆยังไงบ้าง
อ๋อ มีหลายประเด็นเหมือนกันฮะ เออ ถ้าเกิดแบบเอาภาพกว้างๆเลยอะฮะ ในประเด็นเรื่องแรก ๆ คือเรื่องการบูลลี่กัน ภาคนี้เป็นภาคที่ค่อนข้างพูดกับมันอย่างหนักแน่น ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีไหม เออ แล้วมันควรจะมันควรจะแก้ไขอย่างไร ในขณะเดียวกันแบบว่าพอยุคที่อินเทอร์เน็ตโลกของโซเชียลมันมันมันโตขึ้นขนาดนี้อะรูปแบบของการบูลลี่มันเปลี่ยนไปแล้วมัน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 น่ากลัวกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่เติมเข้ามาที่แตกแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นนะครับผมส่วน detail อื่นๆต้องรอดู
ครับ
ครับ มันก็มีบริบทของความเป็นประเทศไทย
ครับ
เออที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราทำของของประเทศไทยแล้วอะเราอยากให้คนดูทั้งทั้งคนไทยและคนต่างประเทศด้วยอะฮะได้เห็นแบบสีสันอะ
ครับ
เออแล้วก็เสน่ห์อะไรบางอย่างของประเทศไทยนะ มันมันไม่ใช่ด้านที่แบบสวยงามอย่างเดียวด้วยเออแต่ว่าด้านที่แบบว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตอยู่กับลำบากอะแต่ว่าเอ้ยมันก็โอเคอะไรเงี้ยแบบว่ามันก็มีมันก็เป็นมันก็คือชีวิตอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ผมว่าคนดูอะได้ดูหลาย ๆ ซีนแล้วจะรู้สึกอิน แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันฉันใช้ชีวิตอย่างนี้เหมือนกันว่ะอะไรเงี้ยเหมือนกันครับ อันนี้คือสิ่งที่ใส่เข้ามา
อืมครับ
ครับ
ยังไม่ทัน on air เลยค่ะ แต่ว่ามีการซื้อลิขสิทธิ์ไปในหลายประเทศแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
อ่ะตัวแทน
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
เพิ่งรู้ดีใจ
พี่โอค่ะ
ครับ
พี่โอครับ
เพิ่งรู้เลยฮะ ก็เออก็ดีใจอยู่แล้วครับผมมันเหมือนแบบ มันเหมือนเรามีลูกแล้วก็ทุกคนเห็นค่าของ เออลูกเราอะไรเงี้ยฮะก็ครับตื่นตื่นเต้นครับดีใจครับ พูดไม่ถูกเลยฮะ
ครับ
เออ
อะไรนะครับผมด้วยใช่ไหมครับ โอเคครับ
ใน ในมุม
ครับเช่นกันครับก็คิดว่าดีใจที่แฟนๆต่างประเทศจะได้ดูไปสดๆพร้อมๆกันกับประเทศเราอะไรเงี้ยครับก็เชื่อว่า มันเป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่แค่คนไทยดูแล้วจะสนุกแต่ผมเชื่อว่าคนทั้งโลกดูแล้วจะได้รับ message แล้วก็สนุกไปกับเรื่องนี้ได้เหมือนกันครับ
ล่าสุดมีปล่อยเพลง
ออกมาเป็นไงบ้างคะ
ครับก็เดบิวต์เป็นบอยแบนด์ก่อนเป็นนักแสดง
ยังไงคะ แค่นี้ก่อนเป็นบอยแบนด์ยังไงคะ
เดี๋ยวให้ main rap พูดก่อนก็ได้
อุ้ย
เออ
มาก็ ก็เป็นอะไรที่ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ครับ ก็ได้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ได้มาลองแรปด้วยครับ ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวเองเท่ขึ้นนะครับ รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นครับ
อืม
feedback จากแฟนที่บอกมา
พอได้พอได้ดู feedback เราก็ดีใจครับที่มีคนชมหรือว่ามีคนคอยติดตามทุกคนแล้วก็เหมือนเหมือนทุกคนเขาก็แบบอยากรอฟังเพลงอยากรอฟังเพลงใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็พวกเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วครับ
พี่ดิวเหรอคะ
ครับโอ้โหดีใจมากๆเลยครับเป็นมันคือการร้องเพลงครั้งแรกของผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเรื่องความรู้สึกกับเพลงผมชอบมากเลยครับรู้สึกว่าความหมายของเพลงแล้วก็แบบอะไรอย่างคือแทนแบบเรื่องราวของพวกเราแล้วก็แทนตัวละครแต่ละคนได้ดีมากๆเลยครับชอบมาก
ให้คำแนะนำน้องๆไหมแบบเออน้องแบบร้อง
โอ้ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับจริงๆจริงๆเอ่อคิดจริงๆเราแยกกันอัดด้วยครับแล้วก็พี่แอมก็มีภาพในหัวชัดอยู่แล้วว่าอยากให้แต่ละคนสื่อสารออกมายังไงใช้เสียงประมาณไหนแล้วก็การแบ่งท่อนเนี่ยพี่แอมเขาก็เลือกมาได้ดีอยู่แล้วผมว่าผมว่าทุกคนทำได้ดีไม่ต้องไม่ต้องให้ผม
มีฝากเพลงไหมคะ
ครับฝากด้วยนะครับเพลง Who Am I นะครับผมสามารถรับฟังได้ทาง YouTube ครับแล้วก็ Spotify เนาะครับ
สองสาวเมาส์ ในกองให้ฟังหน่อยว่าความสนุกในกองหนูเป็นยังไงบ้างลูก
ความสนุกในกองมันจะ มีสีสันมากๆเวลาเราอยู่กันครบค่ะ ก็คือ
ทำไมคุณดูต้องกดดัน
เราไม่กล้าไม่กล้าพูดอะไรเลย ก็เวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแกล้งกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนว่าเราถ่ายกันมานานทำให้เหมือนว่าเราเจอกันเจอกันบ่อยแทบทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนสนิทกันค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันก็จะสนุกมาก
แต่พี่พี่พี่โอบอกว่า พออยู่รวมกัน
พี่โอสนุกไหม
อื้อหือ
ทำไมทำไมปวดหัวอะไรยังไงคะ
จริงๆก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดย้อนเวลาได้ก็ตอนที่บิวว่าพวกคุณทุกคนต้องสนิทกันเนี่ย อาจจะไม่ควรจะบิวขนาดนั้น เออพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเอออยู่ด้วยกันแล้วรับมือยากมากเลยนะอ่าแต่มันก็ก็ก็ทำให้ energy ในกองถ่ายดี
ค่ะ
ครับ แล้วก็ก็เหนื่อยรับมือหน่อยแต่ว่าก็ทำให้ footage ดีด้วยครับ ก็ต้องรอดูนะ
ใครแสบสุดคะ
โอ้อันนี้ผมให้น้องๆให้คะแนนกันเองดีกว่า
พี่โอแสบสุดครับ
อ่า
เป็นหัวหน้าแก๊ง
เออ
จริงๆอันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งครับผมอันนี้ เอฟ ศูนย์ ครับ
เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์
หมดแล้วเนาะเอาอะไรบ้าง อ่ะสุดท้ายฝากค่ะ ฝาก
ตัวแทน
เอาฝากค่ะ
ตูฟังหน่อย
ค่ะก็ฝากติดตาม F โฟร์ Thailand ด้วยนะคะ ก็พวกเราทุกคนตั้งใจแล้วก็ทีมงานทุกคนเออสไตลิสต์ทีมหน้าผมทีมไฟทีมทุกอย่างเลยค่ะ แบบว่าทุกคนทำงานกันหนักมากๆ เพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีนะคะ แล้วเราก็ทำงานกันมาอย่างยาวนาน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเอ่อผลงานที่มันออกไปเนาะแล้วก็ฝากติดตามต่อไปจนถึงตอนจบด้วยนะคะ ฝาก F โฟร์ Thailand ด้วยค่ะ
ย้ำเวลากันอีกทีทางไหนยังไง
ครับผมก็ สามารถรับชมได้นะครับทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถดูได้ทางวิวเวลาสี่ทุ่มครึ่งเลยครับ
โอเคนะคะโอเคเนาะ